สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ เช้าๆแบบนี้ลองไปก้าวนะครับก้าวท่าดิบของ อี พี ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด เช้าๆแบบนี้นะครับเราลองเราลองทำท่าดิบแบบนี้นะครับมันเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นการวอร์มร่างกายนะครับเบาๆทำแบบนี้แหละเวลาเราฝึกท่าดิบทำตอนเช้าจะดีมากนะครับบล็อกนี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ สามสิบสอง beat นะครับมันจะเปลี่ยนทิศด้วยใช่ไหมครับเปลี่ยนทิศด้วยหน้าหนึ่งทำไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นหน้าที่สองนะครับเป็นท่าดิบของ หกแปดหนึ่ง บล็อกที่สองนะครับชุดที่หนึ่งเป็นท่า walk rock back นะครับ แปดหนึ่ง walk rock back แปดสอง เป็น grapevine นะครับ grapevine แล้วก็ box step นะครับชุดสามนะครับเป็น step knee double tap นะครับแล้วก็ชุดที่สี่เป็น cha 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 turn แล้วก็ double knee นะครับแต่ว่าวันนี้มีบางคนบอกว่าทำ cha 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 turn แล้วเวียนหัวเนี่ยนะครับจะมีท่ามาแก้ให้พวกเราเป็นท่าอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะครับชุดที่หนึ่งเราทำ walk rock back นะครับ walk rock back ชุดหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับชุดสองเป็น grapevine ลงไปเฉียงๆนะครับเป็น grapevine zigzag แล้วก็ box step นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ box step ห้า หก เจ็ด แปดกลับไปด้านหลังให้ได้นะครับตรงนี้ต้องฝึกนะครับตรงนี้ต้องฝึกนิดนึงนะครับเชื่อว่านักเรียนฝึกเป็นแล้วแหละนะครับจบแล้วชุดสองนะครับต่อไปชุดสาม step knee นะครับ step knee ด้านหลังกลับตัวไปแล้วก็ทำ double tap ด้านหน้านะครับ step knee หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่กลับมานะครับด้านหน้า สาม สี่กลับมาด้านหน้าแล้วก็ double tap นะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับชุดสี่นะครับชุดสี่นะครับเป็น cha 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 นะครับ cha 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 turn นะครับ cha cha turn ใครทำไม่ใครไม่ทำ turn ทำ chassé นะครับถ้าชุดเต็มนะครับชุดเต็มจะเป็น cha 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 turn นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่หน้าตรง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทิศไปทำด้านด้านซ้ายไปทำฝั่งตรงข้ามเริ่มใหม่นะครับเป็น walk rock back นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด grapevine ลงไปเป็นเฉียงเฉียงหน้าเราฝั่งนี้แล้วนะครับหน้าเราไปฝั่งนี้ละ grapevine หนึ่ง สอง สาม สี่ box step ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ step knee นะครับ step knee แล้วก็กลับมาด้านหน้าเป็น double tap นะครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่แล้วก็ double tap ห้า หก เจ็ด แปดจุดตรงนี้เวลาเราทำ cha cha turn นะครับใครไม่ turn ทำ chassé แล้วต้องเปลี่ยนทิศเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ทำเปลี่ยนทิศ cha cha turn นะครับห้า หก เจ็ด แปดขึ้นมาด้านหนึ่งแล้วนะครับเวลาเราเปลี่ยนทิศมันจะจบด้วยที่ท่า cha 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 turn สำหรับใครบอกว่า turn แล้วเวียนหัวนะครับ turn แล้วเวียนหัวนักเรียนทำท่านี้นะครับ chassé หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบี่ยงตัวมานะ เวลาใครเวียนหัวทำ chassé นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะทีนี้เราจะไปเต้นนะครับเลยเต้นหนึ่ง หนึ่งชุดเลยนะครับ ขวาและซ้ายจะเปลี่ยนตรงองศาไปนะครับ ขวาเราทำด้านหน้านะครับ เวลาเราเปลี่ยนทิศมันจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้นะ เราเต้นหนึ่งรอบนะครับ ขวาและซ้ายเนาะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก็บไว้หนึ่ง สอง สามบล็อกห้า หก เจ็ด แปด step knee หนึ่ง สอง สาม สี่ double tap ห้า หก เจ็ด แปด cha-cha turn หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดินไปทางซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก็บไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ box step ห้า หก เจ็ด แปด step knee หนึ่ง สอง สาม สี่ double tap ห้า หก เจ็ด แปด cha-cha turn หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จบหน้าแล้วนะครับนะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ลองไปฝึกกันดูนะครับ ซึ่งนะครับไม่ยากแต่กว่าจะได้มาท่าพวกนี้ท่าพื้นฐานต้องแน่นนะครับ พวกนี้จะต้องได้เดินนะครับ เดิน rock back ฝึกเดิน rock back จับมันฉีกออกไปเลย ฝึกแต่ท่านี้อย่างเดียว แล้วก็บอกตัวเองว่า walk rock back walk rock back เนี่ยนะครับ พอชุด สอง เป็น grapevine box step นะครับ ฝึกอยู่อย่างเงี้ย grapevine box step grapevine box step มันจบแบบนี้ เอ๊ะ จะหมุนไปทางไหน จุดหมุนก็อยู่ตรงนี้เล็ก ๆ นะครับ grapevine แล้ว box step นะครับ box step ปุ๊บ ปุ๊บ กลับไปด้านหลัง ปุ๊บ เนี่ย เราต้อง เราต้องจำว่า grapevine เสร็จ box step เบี่ยงตัวมานิดนึง กลับไปทำด้านหลัง ปะปะอะไรเงี้ยนะครับ ฝึกชุดสองนะครับ ต่อไปก็ฝึกชุดสามนะครับ step knee ด้านหลังกลับหน้า double tap step knee ด้านหลังกลับหน้า double tap เนี่ยครับฝึกชุดนี้และลองเอามาต่อกัน เอา หนึ่ง มาต่อ สอง มาต่อ สาม อย่างเงี้ย แล้วก็ทบทวนตัวเองว่าติดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ติดตรงไหน เอ๊ะท่านี้แปลกๆนิดนึง ฝึกตรงนี้ ถ้าเกิดว่าตอนใส่เพลงมาเต้นไม่ได้แน่นอน ตอนใส่เพลง หุ้ยต้องติดตรงนี้แน่นอน ก็ต้องฝึกแบบเนี้ย ฝึกท่าดิบนะพอเราทำหนึ่งรอบ สอง รอบ สาม รอบ สี่ รอบ มันกลายเป็นว่าเป็นการออกกำลังกายช่วงเช้าไปในตัวเลยนะครับ เป็นการเตรียมพร้อมความความพร้อมของวันวันนี้นะครับ เป็นความพร้อมของวันทำงานวันใหม่เลยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ใครที่อยากได้ท่าดิบแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ให้คุณหน่อย ฝากคอมเมนต์ให้คุณตึ๊ดๆด้านล่างนะครับว่าโอเคไหม ถ้าครูทำแบบนี้นั่นเลยโอเคไหม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ